เชิญพบกับรายการ InterGold Weekly News สรุปข่าวทองคำประจำสัปดาห์กับผมนายโกอินเตอร์
ก็ผ่านไปอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับสำหรับราคาทองคำแท่งที่ณตอนนี้เนี่ยก็ปิดอยู่บริเวณ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ทั้งสัปดาห์เนี่ยไม่ได้วิ่งไปไหนมากนะครับเกาะกรอบอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพันสองร้อย จนถึง สี่หมื่นหกพันห้าร้อย นะครับทั้งๆที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหข่าวการเมืองเนี่ย ดุเดือดมากเลยนะครับการเมืองระหว่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเจรจาสงครามนะครับ การสงครามการค้านะครับแล้วก็ ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับอย่างนอนฟาร์มนะครับหรือว่าตัวเลขการจ้างงานที่เพิ่งออกมาเมื่อวันศุกร์นี้เองนะครับ แล้วก็นะครับในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานี้นะครับเฟดก็ออกมาพูดอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่า มีข่าวอะไรบ้างที่น่าสนใจและสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะก็สืบเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับถ้าใครยังจำกันได้ที่มีสัญญาณกันว่าอุ๊ยการเจรจาเนี่ยดูน่าจะไปด้วยดีนะครับเพราะว่าทางเซเลนสกี้เนี่ยก็เดินเข้ามาคุยกับทรัมป์ในทำเนียบขาวเลยและมีการไลฟ์สดกันอย่างแบบอ่าเปิดเผยนะครับผลปรากฏว่านะครับคุยกันได้ไม่นานนะครับไม่ลงรอยกันนะครับทะเลาะกันออกไลฟ์เลยทีเดียวนะครับเรียกว่าเป็นที่โจษจันกันทั่วโลกเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเซเลนสกี้ก็โดนไล่ออกมานะครับก็เลยทำให้ตอนจังหวะที่สัปดาห์ก่อนหน้านั้นเนี่ยที่ราคาทองคำแท่งเนี่ยลงมาที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน ต้นๆเลยนะ สี่หมื่นหกพัน ถ้วนๆเลยเนี่ย พอก่อนจะปิดตลาดในวันศุกร์ก่อนหน้านี้นะครับแกก็ดีดขึ้นมา สี่หมื่นหกพัน เกือบสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายไว้ว่าเอ๊ะแล้วการเจรจา สงครามเนี่ยมันจะยังไงกันแน่นะครับผ่านมานะครับวันจันทร์นะครับที่ผ่านมานี่เองนะครับก็โอ้โหทุกคนก็ย่อยคุงย่อยข่าวอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางยูเครนเองก็แบบพึ่งสหรัฐไม่ได้แล้วดีลล่มหรือเปล่านะครับก็เลยนะครับเดินทางไปทางยุโรปขอความช่วยเหลือนะครับผลปรากฏว่ายุโรปตอบรับเป็นอย่างดีนะครับว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราจะช่วยนะครับถ้ารัฐไม่ช่วยเดี๋ยวเราจะช่วยคุณเองนะครับยูเครนซึ่งผลก็ปรากฏว่าทองก็ดีดเลยครับเพราะอะไรครับการที่ เจรจาต่อรองกันไม่ได้เนี่ยมันก็หมายความว่าสงครามเนี่ยมันอาจจะยืดเยื้อถูกไหมครับและทางยุโรปเองเนี่ย ถ้าพูดกันตรงๆนะครับว่าประเทศ ทวีปยุโรปเนี่ยมีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะนะครับ คือถ้าไม่ได้ฝรั่งเศสกับทางเยอรมันเนี่ย ยุโรปเองเนี่ยก็ไม่ไหวนะครับ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือว่าตัวเองเนี่ยก็เหมือนจะยังเอาตัวไม่รอดนะครับ แล้วก็ อ่ะไปช่วยทางยูเครนเนี่ยมันก็ดูแบบ มันจะบานปลายหรือเปล่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ แต่ก็อ่ะยังดีนะครับที่ยูเครนยังได้ back อ่า back ทางยุโรปมา พอทรัมป์รู้อย่างนั้นนะครับ เป็นไงครับ ไม่พอใจนะครับ ไม่พอใจตั้งแต่ตอนคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะตอนนี้เอาไปหายุโรปใช่ไหมงั้นทรัมป์บอกงั้นผมตัดกำลังพลเลยนะครับ ไม่ส่งยุทโธปกรณ์อะไรไปช่วยยูเครนละ นะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าเดือดกันมากๆเลยนะครับ ทองคำก็จันทร์อังคารก็ไปอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ขึ้นมา rebound นะครับ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย เอ้ย สี่หมื่นหกพัน เกือบจะหกร้อยนะครับ แต่ว่า เป็นไงครับ เรื่องเกิดกับสหรัฐ ผลก็ปรากฏว่าดอลลาร์ก็อ่อนค่านะครับ บาทก็แข็ง ก็เลยทำให้ตัวราคาทองคำแท่งนั้นไม่ได้ไปไหนมากนะครับ อ่ะ ก็เรียกว่าเสียดายแล้วกันนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เรื่องสงครามเนี่ยมันก็ดูแบบโอ้บานปลายเหลือเกินนะครับ ซ้ำแล้วนะครับ อ่า สงครามการค้าก็ไม่จบนะครับ จีนก็โต้กับสหรัฐนะครับ ขึ้นกำแพงภาษีนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลับทันทีนะครับ ก็ภายในจันทร์อังคารนั่นแหละ ตัวทองก็ค่อยๆค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ และก็ไม่พอนะครับ อ่า แคนาดาเองนะครับ ผู้ อยู่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นมิตรกับสหรัฐมาโดยตลอดก็ไม่พอใจนะครับ ที่สหรัฐเนี่ยมาขึ้นกำแพงภาษี ซ้ำแล้วเนี่ยทรัมป์เองก็ก่อนหน้านี้ก็ไปพูดเอาไว้นะครับ ว่าจะเอาแคนาดาเนี่ยมาเป็นรัฐรัฐหนึ่งของสหรัฐนะครับ โอ้โห บอกเลยนะครับว่า อ่า ชาวแคนาดาเนี่ยไม่พอใจสหรัฐเป็นอย่างมากนะครับ แบนสินค้ากันมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็พอเป็นเช่นนั้นเนี่ย ก็เลยมีทีท่านะครับ ทรัมป์ก็มีทีท่านะครับ หลังจากที่กระแสโต้กลับค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเจรจายุติสงครามนะครับ อ่า สงครามการค้าที่ทำไปมั่วเลยรอบข้างนะครับ รอบก็เรียกอะไรอ่ะนะครับ อ่า เพื่อนบ้านนะครับ อ่า เพื่อนบ้านต่างๆเนี่ยโดนกันไปหมดเลยนะครับ ก็กระแสก็ตีกลับนะครับ ทรัมป์ก็เริ่มมีการอ่อนข้อมาบ้างนะครับ แต่ก็ยังต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับ พูดง่ายๆนะครับ ว่าการเมืองโลกเนี่ยปั่นป่วนมากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็นะครับพุธพฤหัสนะครับ ก็มีสัญญาณที่ ดีนะครับไม่ได้ดีกับทองนะแต่ดีกับอะไรอ่ะ ดีกับโลกละกันเพราะว่าตัวเซเลนสกี้เองเนี่ยนะครับหลังจากที่ ยุโรปก็ไปคุยมาแล้วปรากฏว่ามายังไงก็ไม่รู้นะครับอยากกลับมาคุยกับสหรัฐอีกรอบหนึ่งนะครับเหมือนจะแบบ เหมือนพอโดนสหรัฐนะครับตัดกำลังกำลังเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กังวลนะครับว่าอาจจะไปต่อไม่ได้หรือเปล่าก็พูดกันง่ายๆนะครับว่า ทางยูเครนเองเนี่ย เขาเรียกอะไรไม่มีไพ่เขาเรียกไม่ได้ถือแต้มต่ออะไรขนาดนั้นนะครับเรียกว่าไม่มีเลยละกันนะครับไม่ได้ถือไพ่เหนือกว่าอะไรยังไงนะครับเรียกว่าหลังค่อนข้างชนฝานิดนึงนะครับสุดท้ายก็ต้องกลับมา หาทรัมป์นะครับกลับมาคุยกับทรัมป์อีกทีหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่มันไม่ค่อยดีนักหรอกแต่ว่าก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วกันเพราะผมเชื่อว่า หลายๆท่านเนี่ยก็อยากให้สงครามเนี่ยยุติ นะครับแต่ยุติแล้วมันก็ต้องแฟร์กันทั้งสองฝ่ายถูกไหมครับโดยเฉพาะยูเครนที่เป็น คนที่ถูกกระทำเนี่ยนะครับเขาก็ต้องได้ความแฟร์กลับมานะครับอ่านั่นแหละอันนั้นก็ แน่นอนนะครับ ซึ่งนะครับพอมีการกลับมาคุยกันอีกครั้งเนี่ยเอาง่ายๆว่าเสาร์อาทิตย์เนี้ย นะครับอาจจะต้องรอดูว่าผลเป็นยังไงนะครับ อ่าเพราะว่า พอขนาดมีข่าวว่าจะกลับมาคุยกันเนี่ย ก็ยังก็ดูเหมือนทีท่าก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะแต่อย่างน้อยเนี่ยทางยูเครนเนี่ยก็รับดีลของสหรัฐไปแล้วก็คือจะ ให้นะครับสัมปทานเหมืองแร่อะไรก็ว่ากันไปสัมปทานทางด้านของแร่ธาตุนะครับก็เหมือนจะตกลงกันได้นะครับ ปัญหาเลยนะครับ แล้วรัสเซียล่ะว่ายังไงนะครับ ก็ภาพตัดมานะครับเพราะว่าด้วยความที่ดูเดือดกันมากระหว่างยูเครนกับสหรัฐใช่ไหมแล้วรัสเซียล่ะว่ายังไง ปรากฏว่าปูตินเนี่ยดันนะครับแข็งค่าแข็งท่านะครับอ่า แข็งท่าก็คือว่า เหมือนจะไม่ยอมรับ ข้อเสนอของยูเครนนะครับไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเขาพูดแบบนี้นะ มันก็โหวนไปวนมานะครับแต่อะอย่างน้อยนะครับสหรัฐกับยูเครนเนี่ยดีลกันได้ละเหลือสหรัฐกับรัสเซียนะครับว่าจะคุยกันยังไงได้บ้างไหมซึ่งทั่วโลกเนี่ยจับตาการคุยระหว่างสหรัฐกับรัสเซียมากๆเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะสหรัฐกับยูเครนเนี่ยคุยกันแบบโอ้โหมีเขาว่ากันว่าสหรัฐเนี่ยเป็นพี่ใหญ่แต่ไปบูลลี่ ยูเครนไปกดดันยูเครนหนักมากเลยอยากจะรู้นักนะครับว่าถ้าเป็นรัสเซียแล้วเนี่ยจะกล้าแบบนี้ไหมหรือมีกระแสข่าวหลายๆนานานะครับว่าสหรัฐเนี่ยจับมือกับรัสเซียแล้ว หรือแม้แต่ปูตินเนี่ยโอ้โหซื้อตัวทรัมป์ไปแล้วนะครับเหมือนแบบดิวลับกันไปเรียบร้อยแล้ว สหรัฐจะไปอยู่ใต้รัสเซียหรือเปล่านะ <laughs> อะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่ง สื่อต่างประเทศเนี่ยก็เล่นเรื่องนี้กันมากนะครับว่าทรัมป์เนี่ยโอ้โห นะครับเพราะความสัมพันธ์ของทรัมป์กับรัสเซียก่อนหน้านี้เนี่ย มันก็ไม่ได้แย่นะครับเขาก็คุยกันมาโดยตลอดเขาก็เลย ค่อนข้างเพ่งเล็งว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยดีลลับอะไรกันไว้หรือเปล่านะครับอ่านั่นแหละ ก็ต้องรอดูกันไปนะครับว่า ท่าทีของทรัมป์เนี่ยเมื่อคุยกับปูตินเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับเพราะถ้าคุยกับปูตินได้พร้อมที่จะเจรจากันแล้วเนี่ยคุณจะได้เห็นยูเครน สหรัฐและก็รัสเซียเนี่ยอยู่ใน เฟรมเดียวกันอยู่ในแบบห้องเดียวกันที่จะคุยเจรจานึกออกไหมครับซึ่งตอนนี้มันแค่ยูเครนคุยกับรัสคุยกับสหรัฐและสหรัฐเดี๋ยวไปคุยกับรัสเซียแล้วก็รวมกันมา อ่ะว่าคุณจะเอายังไงคุณจะเจรจาสงครามกันเลยยังไงนะครับซึ่งอันเนี้ยตอบได้เลยนะครับว่า เป็น เอ่อ เป็นข่าวที่จะมีผลกับตัวทองคำเป็นอย่างมากเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าแค่มีสัญญาณว่าจะคุยกันได้ของก่อนหน้านี้เนี่ยทองยังลงได้เลย ถ้าสงครามมันสามารถยุติได้เนี่ยยังไงนะครับ ทองคำจะเจอแรงเทขายแน่นอนนะครับผม คำถามก็คือว่าก่อนที่จะมาคุยกันได้แบบจบสิ้นนะครับ ทองจะไปถึงไหนก่อน <laughs> อันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเราต้องมาดูทางด้านเทคนิคกันอีกทีนะครับ แต่ว่าถ้าดูในเรื่องของเนื้อหาข่าวอะไรต่างๆนานาเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าอาจจะยืดเยื้อนะครับ แต่ก็หวังว่าจะจบโดยโดยเร็วนะถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่ามันอาจจะแย่กับทองแต่นะครับมันก็ดีต่อเศรษฐกิจโลกดีต่อบรรยากาศโลกนะครับก็ต้องยอมกันไปนะครับทุกท่านก็กำไรทองกันมาเยอะแล้วนะครับ นะครับก็ ก็ปล่อยให้ทองเขาได้พักตัวบ้างนะครับให้คนที่ได้ตกรถเนี่ยเขาได้ขึ้นรถกันไปบ้างนะฮะ <laughs> ก็ถือว่ามีน้ำใจกับคนที่ตกรถกันหน่อยละกันนะครับอ่าเพราะว่า สี่หมื่นหกพันห้าร้อย สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย มันก็เป็นโซนที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าถามว่าเก็บได้ไหม โอ้คุณมาขนาด สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ละ ห้าหมื่น ก็คงภายในปีสองปีเนี่ยผมว่าไม่ยากเลยนะครับเหมือนตอนที่ผมเคยคุยตอนนั้นนะครับตอนที่ประมาณทองอยู่ที่ สี่หมื่น เนี่ยนะครับผมบอกว่า ห้าหมื่น เนี่ยน่าจะประมาณ สามถึงห้า ปี ไปไปมามาพูดไม่ถึงปีนะครับทองมา สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ห้าหมื่น เนี่ยนะครับปีสองปีเนี่ยผมว่าไม่ยากเลยนะครับคำถามก็คือว่าคุณจะได้ราคาที่เท่าไหร่แค่นั้นเองถูกไหมครับ อ่ะตัดมาที่กราฟทางด้านเทคนิคบ้างนะครับข่าวก็ ไม่น่ามีอะไรแหละก็ประมาณนั่นแหละเรื่องการเมืองอ๋อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าตัวเลขการจ้างงานแล้วก็ตัวเลขการว่างงานเนี่ยออกมาไม่ค่อยดีกับสหรัฐเท่าไหร่นะครับผม อ่า คือว่างงานก็เพิ่มการจ้างงานก็ต่ำนะครับอันนี้เนี่ยปรากฏว่าข่าวออกมาแบบนี้ควรจะทำให้ราคาทองเนี่ยขึ้นต่อถูกไหม ปรากฏว่าทองคำเนี่ยขึ้นน้อยมากนะครับอ่าวันศุกร์ผมก็มีไลฟ์กับทางคุณเจมส์นะครับก็เบสกันว่าอุ้ยขนาดข่าวออกมา แย่กับสหรัฐขนาดนี้ทองขึ้นแค่นี้เหรอหรือทองแทบจะไม่วิ่งเลยเนี่ยก็เลยมองกันว่ามีโอกาสที่ทองเนี่ยอาจจะปรับตัวลงได้นะครับอ่าเพราะว่าล่าสุดเนี่ย แนวต้านสองเก้าสามศูนย์นะครับมันไม่ผ่านนะครับและตอนนี้เนี่ยมันก็อยู่แถวประมาณสองเก้าหนึ่งศูนย์ก็คือโดนตบลงมาแล้วนะครับถึงแม้ว่าทางด้านสัญญาณเนี่ยทางเทคนิคนะครับมันจะไม่ได้ชัดมากเนี่ยแต่ก็เราอาจจะมีโอกาสเจอไซด์เวย์ก็เป็นได้นะครับประมาณสัปดาห์หน้าก็ต้องรอดูกันไปนะครับ กราฟรายสัปดาห์นะครับอ่าตอนที่ก่อนหน้านี้สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะมันปิดแดงมาใช่ไหมปิดติดลบมา แต่สัปดาห์นี้ดันปิดเขียวนะครับแต่ก็เขียวได้ไม่ได้เต็มอะไรมากเท่าไหร่นะครับผมกังวลมากเลยตอนนั้นนะครับเพราะว่ามองลงอยู่ปรากฏว่าถ้าถ้าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาปิดเหนือ สองพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญนะโอ้โหสัปดาห์หน้าเนี่ยผมว่ามีนิวไฮนะครับแต่ปรากฏว่าเขาปิดอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยสิบ เหรียญนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะฮะ ถ้าสัปดาห์หน้าเนี่ยราคาหลุดประมาณ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับอันนี้เนี่ยอันตรายนะครับสำหรับตัวทองคำนะครับเพราะว่า เรื่องสตอรี่ต่างๆเนี่ยการยุติสงครามการเจรจาเนี่ยมันก็ไปในทิศทางที่ ต้องรอดูต่อไปแต่มันก็ยังเป็นทิศทางที่บวกอยู่นะครับสำหรับการเจรจาเนาะส่วนตัวทองคำเนี่ยมันเริ่มหนืดละนะครับเริ่มหนืดเกาะอยู่แถว สองพันเก้าร้อย เหรียญละ นะครับดังนั้นนะครับถ้าหลุด สองพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญเมื่อไหร่นะครับก็อาจจะล่วงไปถึง อ่า สองพันแปดร้อยสามสิบ ได้นะครับก็ค้าใครเนี่ยรอซื้ออยู่นะแถว สี่หมื่นหกพัน เนี่ย คุณอาจจะได้นะ ถ้าถ้ามันหลุด สองพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับก็ต้องรอดูกันว่าจะยังไงนะครับแต่ว่าถ้าบังเอิญนะครับวันจันทร์เปิดมานะจันทร์หน้าเนี่ย ราคานะครับดีทะลุ สองพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญนะเรียบร้อยนะฮะ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ก็ all time high ไปนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะว่า ถึงแม้จะมีการเจรจาด้านสงครามเนี่ย แต่สงครามการค้าเนี่ยมันก็ยังไม่ได้หยุดนะ อ่ะ ทำก็มีทีท่าผ่อนปลนมาบ้างแล้วนะครับแต่มันก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่ว่านะครับอ่ะตัดมานะครับทางด้านเทคนิคก็ไม่มีอะไรละนะครับรออย่างที่โซนที่ผมว่าละกันนะครับถ้าจะซื้อ สี่หมื่นหกพัน หรือ สองพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญนะครับถ้าจะขายเนี่ย ส องพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ หรือโยนไปถึง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญเลยบริเวณแถวๆนั้นนะครับ อ่า ก็สามารถทำการขายได้นะครับ ก็สรุปเลยนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเจรจาด้านสงครามหนึ่งนะครับ ที่ต้องจับตาสงครามการค้านะครับ แล้วก็ว่าสัปดาห์หน้ามีตัวเลขเงินเฟ้อด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็อะไรอีกนะครับ ทรัมป์นะครับ แถลงนโยบาย ในสภาคองเกรสเป็นครั้งแรกก็สัปดาห์ที่แล้วเหมือนกัน <laughs> บอกเลยว่ามันเยอะมากนะครับ ข่าวสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็อาจจะคลิปอาจจะยาวหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ ก็นะครับ ข่าวที่เป็นลบกับตัวทองคำเนี่ยก็จะเป็นเจรจาสงครามแล้วก็แถลงนโยบายต่อสภาคองเกรสนะครับ แถลงนโยบายเกี่ยวอะไรกับตัวทองคำเพราะว่า ตั้งแต่ทำเข้ามาเนี่ยเขาก็ ทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่ว่าเรื่องที่เป็น official เรื่องที่เป็นทางการหรือว่าของงบประมาณจริงๆนั้นมันต้องผ่านสภาถูกไหมครับอ่าซึ่งนโยบายของทรัมป์เนี่ยจะเป็นการตุ้นกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นอย่างมากแล้วก็ลดภาษีนิติบุคคลลดภาษีบุคคลธรรมดาในประเทศเขาด้วยเนี่ยแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่ตัวหุ้นมันอาจจะกลับมาดีดได้แล้วก็ตัวทองคำที่อยู่สูงๆเนี่ยเขาอาจจะขายทองคำเพื่อกลับมาซื้อหุ้นก็ได้นึกออกไหมครับเพราะว่าสินทรัพย์เนี่ย ทั่วโลกนะครับมันจะไหล อ่ะเงินทั่วโลกเนี่ยมันจะไหลไปหาสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนที่ดีกว่าหรือสูงกว่าเสมอนะครับในความเสี่ยงที่รับได้ นะครับตอนนี้ความเสี่ยงมันสูงมากทั่วโลกทองเลยขึ้นแต่ถ้าทุกอย่างเริ่มคลี่คลายคนเริ่มอ่ะ เริ่มเขาเรียกปลงละ <laughs> คนเริ่มปลงแล้วนะครับรับความเสี่ยงได้อะไรได้เนี่ยแล้วถ้าสตอรี่ของการอัดฉีดมาจากสหรัฐเนี่ยนะครับเงินอาจจะไหลเข้าหุ้นแล้วทองอาจจะโดนเทขายก็ได้เช่นกัน ดังนั้นนะครับเจรจาสงครามกับแถลงนโยบายอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่อาจจะเป็นลบกับตัวทองคำได้นะครับสงครามการค้าอันนี้เป็นบวกนะแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ต้องรอดูว่าจะยังไงนะครับเพราะว่า เฟดล่าสุดวันศุกร์อ่ะมีเฟดพูดอีกแล้วเฟดนะครับออกมาพูดเหมือนเดิมนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยสำคัญที่สุดก็คือรอทำนี่แหละว่านโยบายจะออกมาเป็นยังไงเพื่อเฟดเองเนี่ยจะได้ออกนโยบายเพื่อไปสมดุลหรือว่าเพื่อไปคานกันไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าเงินเฟ้อมีโอกาสพุ่งสูงมาก แล้วถ้า ถ้าเฟดบ้าจี้ขึ้นมาเราขึ้นอัตราดอกเบี้ยมันเนี่ย <laughs> ทองเนี่ยอาจจะลงได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับดังนั้นตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยในสัปดาห์หน้านะครับ อ่ะสามข่าวแล้วนะที่แย่กับตัวทองคำนะครับ มีประมาณข่าวเดียวนะครับสงครามการค้าที่ดูดีนะครับอ่า หมายความว่ายังไงคุณไฮ หมายความว่าผมก็อยากให้ทองลงนั่นแหละ เราจะได้ซื้อกันในราคาที่ สี่หมื่นห้าพัน อย่างเงี้ยอยากจะเห็นสักครั้งหนึ่งนะครับ หรือ สี่หมื่นหกพัน ตอนนี้ก็พูดกันตามตรงว่าถ้าใครอยากจะซื้อนะครับ ใครอยากจะซื้อทองอยู่แล้วเนี่ย สี่หมื่นหกพัน ก็อาจจะต้องเก็บบ้างบางส่วนนะครับ แล้วก็วางจนถึง สี่หมื่นห้าพัน เลยละกันนะครับ ถ้า สัปดาห์หน้าหรือทองมันเริ่มมีโอกาสพักตัวเนี่ย ผมสำหรับส่วนตัวผมนะ ไม่น่าต่ำกว่า สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นสี่พัน มานี่ก็บุญแล้วนะครับ แค่ สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยก็อาจจะต้องซื้อค่อนข้างเยอะแล้ว อันนี้ในอนาคตนะ ยังไม่ลงนะครับ แต่ว่าเรามองกรอบที่น่าซื้อไว้ก่อนแค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ สรุปข่าวประจำสัปดาห์นะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครถูกใจหรืออยากให้กำลังใจทางผมและทางทีมงานก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ